สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon นะครับ วันนี้เรามาส่งงานกับ Ford Focus ครับผมสตาร์ทรถครับ เมื่อสตาร์ทรถนะครับ ตัว Daylight Audi ทำงานทันทีนะครับคันนี้นะครับลูกค้าได้เข้ามาทำการติดตั้งครับ ชุดโปรเจคเตอร์ Bi-LED Laser นะครับผมตัวนี้เป็นรุ่น Phoenix Super Brightness นะครับกำลังไฟอยู่ที่ หกสิบห้า วัตต์ตัวท็อปสุดของทางร้านนะครับ เปิดไฟหรี่ครับ เปิดไฟหรี่ครับ ติดเป็นวงแหวนเบมไซนะครับ ขอทางครับ ตัว Daylight นะครับ เป็นไฟเลี้ยว turn lightning นะครับ สวยๆเลยนะครับ ปิดขอทางครับ เปิดตัดหมอกนะครับ ทางนี้นะครับ ลูกค้าได้อัปเกรดชุด แอล อี ดี ตัดหมอกด้านล่างครับ เป็นโปรเจคเตอร์ fog lamp นะครับ สว่างสุดๆเลยนะครับ มีคัตออฟให้ด้วยนะครับ ไฟสูงต่ำในตัวอีกเช่นเคยครับ ไฟต่ำครับ เมื่อเปิดไฟต่ำตัวโปรเจคเตอร์ทำงานทันทีครับ โปรเจคเตอร์เป็น Bi-LED Laser สูงต่ำในตัวครับไฟสูงครับ เรามาชมแสงหลังจากที่เราได้ทำการติดตั้งมานะครับ อ่าตัดหมอกก็เป็นคัตออฟให้นะครับ ไฟสูง มีอยู่ในตัวแน่นอนนะครับผม ชมแสงฝาฟิล์มตัวรถกันนะครับ แสงในตัวรถและนอกตัวรถสว่างไม่ต่างกันเลยนะครับ ทางร้านเขาตั้งไฟระดับมาตรฐานลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ในทุกสาขาเลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ